สวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Crystal of Atlan กันอีกเช่นเคยกันนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆ คนในช่วงนี้เจอปัญหาทองไม่พอใช้กันอยู่ใช่ไหมครับ ซึ่งในวันนี้ครับผมมีวิธีการฟาร์มทองมาฝากเพื่อนๆ เพื่อเตรียมความพร้อมรอ patch อัปเดตครั้งใหญ่ในวันที่ 26 และวันที่ 12 เนี่ยก็จะมีกิจกรรมอัปเดตมาใหม่อีกรอบหนึ่งใครที่อยากหาเพชรหาทองเยอะๆเนี่ยสามารถดูวิธีนี้ได้เลย จะเป็นวิธีอะไรและสามารถทำได้โดยวิธีไหน ถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ ผมฝากกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองตรงร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up หากคุณต้องการเล่นเกม PC ในขณะที่อยู่นอกบ้านพร้อมความหน่วงระดับต่ำและคุณภาพ 1080p ลองใช้ OSlink จาก LD Player ดูสิ เพื่อเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ของคุณจากระยะไกลได้ทุกที่ทุกเวลา และหากมีผู้ใช้ OSlink ใหม่มาติดต่อแฟนเพจ OSlink และบอกชื่อช่อง Zakkanis คุณจะได้รับ VIP ฟรีไปเลย 1 เดือน ไม่อยากพลาด อย่าลืม Download มาเล่นด้วยกันนะครับ โอเคกันเพื่อน ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหากันนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงวิธีการหาทองภายในเกมกันหน่อยแล้วกันครับ หลักๆแล้วนะครับ หลังจากที่ผมลองหาหลากหลายวิธี ผมได้เจอวิธีหนึ่งที่เป็นประสิทธิภาพอย่างมาก และทำให้เราเนี่ยสามารถได้ทองเยอะ แต่ในวิธีนี้ครับ มันอยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะขยันหรือเปล่ากันด้วยนะครับ อันดับแรกครับ เมื่อเพื่อนๆเข้ามาในแต่ละวันตอนนี้พลังงานผมเต็มอยู่ที่ 140 นะครับ ซึ่งไอ้พลังงานเนี่ยครับ เราจะใช้จนหมดจนไปถึงพลังงานส้มเช่นเดียวกัน ใครเล่นหลายตัวละครจะได้เปรียบมากๆครับ เพราะว่าเวลาเล่นหลายตัวละครเนี่ย การฟาร์มทองเนี่ยมันจะได้เยอะเป็นพิเศษ เพราะว่าอะไร เมื่อเราเข้ามาในแต่ละวันครับ ตัวละครสิ่งแรกที่เราจะต้องทำนั่นคือการที่เพื่อนๆลงโลกทดลองมิติว่างเปล่าไว้ทุกคน ซึ่งอันเนี้ยมันคิดแยกทุกตัวละครอยู่แล้ว ลงได้สัปดาห์ละ1ครั้ง และทุกครั้งที่เราลงครับ มันบอกว่าจะได้อยู่ที่ประมาณ 32,000 ทองใช่ไหมครับ แต่อย่าลืมว่ามันมีเปอร์เซ็นต์การบวกด้วยสามารถเปอร์เซ็นต์การบวกเนี่ยได้มาจากอะไรครับ ก็ได้จากบัตรรายเดือนแล้วก็ของอื่นๆที่เป็นกิจกรรมนะครับ ก็จะได้บวกตัวนี้ขึ้นมาทำให้เวลาลงจบแต่ละรอบครับ เราจะได้อยู่ที่ประมาณ 2-3 แสนโดยประมาณหรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับ อันนี้คืออย่างเดียวที่เราจะได้รับ และนอกจากนี้ครับ คุณสามารถมาลงตัวนี้เพิ่มเติมในกรณีที่เพื่อนๆมีเวลานะฮะ นอกจากที่เพื่อนๆจะได้รับในส่วนของอุปกรณ์แล้วนะครับ ก็ได้รับทองเนี่ยแน่ๆนะครับ นอกจากนี้ก็คือถ้ามีสิทธิ์ได้รับในส่วนของพวกตราพวกนี้สามารถไปขายได้และราคาขายเนี่ยค่อนข้างที่จะแพงมากๆไอเนี้ยคือสำหรับกรณีคนที่มีเวลา ส่วนพวกทดสอบต่างๆดวลเชื่อมสัมพันธ์สนามประลองอะไรที่เป็น quest ต่างๆของตัวเกมครับสามารถทำไปได้เลยนะครับถ้ามีเวลานะ แต่ถ้าไม่มีเวลาครับคุณสามารถไปลงในส่วนของท้าทายขนแกะทองคำได้ ซึ่งมันจะลงแค่วันละ 1 ครั้งช่วงเสาร์อาทิตย์แต่ละตัวละครสามารถลงได้อยู่ที่ 3 ตัวละครต่อบัญชี ลงตัวนี้ครับ คุ้มแน่นอนครับ อย่างน้อยเนี่ยคุณได้แน่ๆเนี่ย 3M นะครับทุกเสาร์อาทิตย์นะครับรวมๆแล้วคือ 6M นะครับแค่ลงกับตรงเนี้ย6ล้านทุกคน 2 วัน 6 ล้าน ยังไม่ได้นับในส่วนอื่นมาเกี่ยวข้องด้วยนะครับที่เราสามารถได้รับ และเมื่อพวกคนลงตรงส่วนนี้ แล้วคนแบบไม่มีเวลาล่ะ เราจะทำอะไรครับ ในส่วนของการผจญภัยก็สามารถมาลงได้เช่นเดียวกันครับผมก็จะเป็นนรกแห่งห้วงลึกนะครับถามว่าทำไมเราต้องลงตรงนี้ครับเพราะว่านรกแห่งห้วงลึกครับมันจะเป็น dungeon ที่เราจะได้รับทองเหมือนกันนะครับ มันจะอยู่ที่ประมาณ 30,000 สังเกตไหมครับว่ามันพอๆกับ dungeon ที่เป็นดันเลเวล 60 เลย แต่เวลาในการลงมันจะกระชับกว่านะครับ ซึ่งถ้าใครรู้สึกว่า เอ้ย เวลาเราน้อย ผมแนะนำว่าให้ลง dungeon level 60 เพราะว่าสัปดาห์ละ 3 ครั้งนะทุกคน มันการันตีอุปกรณ์ระดับ epic แน่นอน แต่เนี่ย มันใช้เวลาลงประมาณ 10 ถึง 12 วินาทีเท่านั้น ก็สามารถจบไปได้ แต่มีเงื่อนไขอยู่อย่างหนึ่งคือ เพื่อนๆจะต้องมีใบรับรองการล่ากันก่อน ซึ่งไอใบรับรองการล่าเนี่ยเราหาได้จากไหนครับ ก็คลิกเข้าไปครับนี่ที่ใบ กดเข้าไปครับ อันนี้ก็คือวิธีการหาใบรับรองการล่า ง่ายสุดครับก็คือไป craft เลย ใครที่มีใบอนุญาตการล่าสัตว์ใบแรกนะครับ สามารถไป craft ได้ ก็ไปที่ NPC ได้เลยครับ นี่ แล้วก็นี่นะครับ หน้าต่างการ craft เรามาที่ใบนี้ครับ แล้วก็พิมพ์จำนวนไปเลยปุ๊บ อันนี้ได้ 4 ใบ ถ้ามีใบรับรองการล่าเยอะนะครับ เราก็จะสามารถฟาร์มได้เยอะขึ้น ซึ่งวิธีการหาครับ ข้อดีของการเล่นหลายตัวละครคือพวกใบพวกนี้มันสามารถส่งต่อให้กันได้นะครับในร้านค้าในร้านอุปกรณ์นะครับ ก็ใช้วิธีการส่งต่อให้กันเนี่ยจะดีที่สุดนะครับ เมื่อเราส่งต่อแล้วคุณก็จะมีจำนวนใบที่เยอะขึ้นแล้วเวลาเราไปฟาร์มเราก็กดท้าทายเดี่ยวไปได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องกดคูณนะ ถ้ารู้สึกว่าไม่มีคูณนะครับ แต่ถ้ามีคูณก็กดได้เลยครับ มันจะทำให้การเผาพลังงานเนี่ยมันเร็วยิ่งขึ้น แต่ถ้าไม่มีคูณก็ไม่ต้องกดนะครับ เวลาลงมาปุ๊บเราก็จะใช้ skill วงกว้างปุ๊บนี่ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็รอ monster เกิดสังเกตที่พื้นนะครับ ถ้าพื้นเป็นสีทองอันนั้นคือการันตี epic นะครับ แต่ถ้าพื้นเป็นสีม่วง อันนี้คือได้สีม่วงนะครับ ไม่ออกนะฮะ อันนี้วิธีการเช็ค ส่วนใหญ่แล้วเต็มหลอดทุกครั้งเท่าที่ผมลงมาปุ๊บ อ่ะ พอผมลงเสร็จปุ๊บ เห็นไหม ผมจะได้อยู่ที่ประมาณ 43,000 นะครับ อันนี้คือเป็นการบวกอยู่ที่ 10%แต่รู้สึกว่ามันน้อยใช่ไหมครับเพื่อนๆ เราอยากจะฟาร์มตรงนี้ให้มันเยอะๆ โดยที่ไม่ต้องเปลืองในส่วนของใบรับรองการล่า หรือจะเอาใบรับรองการล่าเนี่ยไปหาจากจุดอื่นเนี่ย มันสามารถหาได้จากไหนกันบ้างครับ นั่นก็คือเพื่อนๆจะต้องลงพิชิตนะฮะกดไปที่ดาบ แล้วก็ไปที่ท้าทาย แล้วก็จะเป็นศึกพิชิตวิกฤต ซึ่งอันนี้บางคนอ่ะอาจจะยังไม่เห็นนะครับ ถามว่าเราจะต้องทำยังไงถึงจะเห็นก็คือให้เพื่อนๆนะครับไปดูที่ quest เพื่อนๆนะครับ กดเข้าไป ใน quest เพื่อนๆครับ มันจะมี robot นะครับ มันจะชื่อ quest ว่าพูดคุยกับ robot guild นะครับ ก็กดเข้าไปคุยกับ robot ถึงจะสามารถเจอ quest พิชิตได้นะครับ ถ้าใครกดเข้าไปปุ๊บแล้วมันบอกว่า คุณจะต้องผ่านเงื่อนไขพิชิต 5 อะไรก่อนเนี่ยครับ ก็คือไปคุยกับ robot จะเจอแน่นอน เมื่อเราเจอแล้วนะครับ ก็กดไปที่พิชิตเลยสำหรับพิชิตครับ มันจะมีบอสอยู่ทั้งหมด 3 ตัวครับ เราสามารถเปิดม้วนลับได้ นี่ม้วนลับเพื่อรับของรางวัลเพิ่มเติมสำหรับอันแรกนะครับ ก็จะได้รอบอยู่ที่ประมาณ 19,000 นะครับ อันนี้ก็ได้อยู่ที่ประมาณ 19,000 ส่วนนี้จะได้อยู่ที่ประมาณ 14,000 ซึ่งพวกนี้มันยังไม่ได้เกิดจากการคูณนะครับ อันนี้เป็นเงินที่ได้เริ่มต้น ใครมีเปอร์เซ็นต์ ใครมีคูณเนี่ยก็จะได้มากขึ้น ถ้ากดคูณ 2 ก็จะได้เยอะยิ่งขึ้น ข้อดีของการลงพวกนี้ครับ 1 เลยครับ คือคุณไม่ต้องเสียรอบเลยทุกคนเนี่ยไม่ต้องเสียรอบพวกใบอนุญาตการล่าหรือว่าใบรับรองการล่านะครับ เพราะว่ามันจะเป็นของรางวัลที่เราจะได้จากตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นรางวัลทั้งหมดครับ แล้วก็รางวัลบัญชี สังเกตไหมครับว่าของรางวัลมันไม่ได้แตกต่างกันมากครับ มันมีแค่ไม่กี่ชิ้นที่หายไป ถ้าจะฟาร์มตรงนี้ให้คุ้มจริงๆครับ ผมแนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยใช้พลังงานเขียวให้จบก่อน แล้วค่อยมาฟาร์มตรงนี้ แล้วก็เลือกเอาว่าคุณต้องการตราอะไรนะครับ ตราโคนอสหรือว่า อีกตราหนึ่งครับ ก็คือจะเป็นตราสมาคมพี่น้องวิกนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ status ธาตุไฟยับยั้งการถูกเผาไหม้ ส่วนโครนอสนะครับปุ๊บมันจะเป็นพลังแล้วก็ปัญญานะครับ พลังก็status ของเราต้องการแล้วก็ไปฟาร์มตรงนี้ได้ สามารถเลื่อนขั้นได้ และที่สำคัญพวกนี้มันจะเปลี่ยนทุกๆวันนะครับ มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆในทุกวัน มันก็จะแล้วแต่รอบที่จะมา แล้วก็เมื่อเราลงครบ 10 ครั้งครับ มันจะเป็นการการันตีสำหรับสัปดาห์นี้ คุณจะได้ใบอนุญาตการล่าเนี่ย100 ใบ ส่วนวงกตม่านหมอกครับ มันจะเป็นตราอันนี้นะครับผมนั่นคือโจมตี status ธาตุไฟแล้วก็ตีบวกธาตุไฟบวก6ซึ่งเพื่อนๆจะต้องเสียใบอนุญาตการล่าอันนี้นะครับจำนวน 5 ใบ ถ้าเราธรรมดาถ้ากดคูณก็จะเป็น 10 ใบแล้วก็พลังงาน 10 หน่วยในการลงฟาร์มนั่นเอง แต่สังเกตอะไรไหมครับว่าเราเปลี่ยนไปพลังงานบัญชีกับพลังงานทั้งหมดเนี่ยของรางวัลแทบไม่ได้ต่างกันมากเลย ถ้าจะให้คุ้มแนะนำว่าลงตรงนี้ครับเดี๋ยวผมลงให้เพื่อนๆดูปุ๊บผมขอลงแบบปกตินะครับเพื่อให้ทุกคนได้เห็นเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าตอนนี้คือพลังงานเขียวผมเยอะอยู่นะนี่ก็จะเป็นบอทอย่างนี้ กดเข้าไปครับแล้วก็กดท้าทายได้เลยนะครับมันใช้เวลาลงนานนิดหนึ่งแต่ถ้าคุณค่าพลังสูงนะครับหรือว่า damage แรงไม่นานครับแป๊บเดียวก็จบแล้ว นี่ผมก็ทำการเคลียร์ไปตีธรรมดาก็จบแล้วเพราะว่าผมทำของแบบเน้นแบบตีธรรมดาแดงๆไปเลยปึ๊บ วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป แล้วก็เจอมอนแล้วนะครับรอมันมาใกล้ๆทีเดียวก็ได้นี่แล้วก็ปั่นไปได้เลยจริงๆผมว่าผมน่าจะเอา skill รั่วไว้ใช้ตอนนี้ดีกว่าเนี่ยรู้สึกมอนมันกระจายกันเยอะเกิน นี่เรียบร้อยยังไม่หมดอีกเรียบร้อยแล้วต่อไปครับก็จะไปเจอบอสมันจะใช้เวลาลงประมาณไม่ถึงนาทีนะครับถ้าทำรอบดีๆหรือว่าทำอะไรดีๆอ่ะประมาณ30วิก็น่าจะจบแล้วต่อการลงต่อละรอบเพราะว่าเจอบอสปุ๊บแป๊บเดียวครับบอสไม่ได้สู้อะไรหรอก แล้วก็ skip cutscene ไปได้เลยนี่ดูเลือดบอสไหลดิปุ๊บถ้าบอสไม่วิ่งหนี เรียบร้อยครับก็สามารถปิดบอสได้แล้วก็ดูว่า เราได้เยอะขนาดไหนนะครับเมื่อกี้ได้ม้วนใบมาด้วยแล้วก็ใบรับรองครับแนะนำว่านำมาฟาร์มตรงนี้ข้อดีอย่างหนึ่งเลยก็คือคุณจะได้ทองแล้วก็จะมีทองล็อกด้วยมันแล้วแต่รอบนะเห็นไหมจะเป็นทองปกติแล้วก็ทองล็อกต่อบัญชีครับแล้วก็กดออกได้เลย นี่ถ้าใครจะฟาร์มต่อก็สามารถฟาร์มได้ครับได้ใบรับรองการล่าเยอะๆแล้วก็เอาไปเผาในห้วงลึกสำหรับคนที่มีเวลาน้อยก็จะได้เป็น ของที่ได้กลับมาเยอะมากๆและที่สำคัญผมอยากจะให้ทุกคนนะครับทำการฟาร์มในแต่ละวันให้ได้เยอะที่สุดเพราะว่าอะไรครับนี่คุณจะได้ส่วนนี้ครับ Magictium เนี่ยมันจะเป็นของรางวัลที่ได้จากการลงโดยใช้พลังงานเขียวเท่านั้นนะครับสะสมครบเงื่อนไขครับคุณสามารถเลื่อนระดับอุปกรณ์ที่คุณใส่ณปัจจุบันเลเวล55เนี่ยให้เป็นเลเวล60ได้ครับค่าต้านเวทจะได้มาอยู่ที่ 680 ครับ status ส่วนใหญ่ก็จะเพิ่มขึ้นเยอะมากๆเลยนะ แล้วก็มันจะมีในส่วนของพวกดันหมากรุกนะครับ ก็แนะนำว่าให้ลงนะครับ ต่อให้ลงหมู่ไม่ได้ครับ ก็ลงเดี่ยวอย่างน้อยสัปดาห์ละ 3 ครั้ง เพราะว่าเวลาเราลงสัปดาห์ละ 3 ครั้งใช่ไหมครับ เราจะได้รับชิ้นส่วนไว้ทุกคนเนี่ยแบบนี้มาเรื่อยๆครับ แล้วเราก็สะสมไปครบ 60 เศษนะครับ แล้วเราก็สามารถสร้างอาวุธชิ้นนี้ได้ เลื่อนขั้นเป็นอันนี้ได้ อันนี้ก็ใช้ แต่นี้จะมีใบด้วย แต่ข้อดีครับ พวกอาวุธพวกนี้มันจะเป็นการบวก skill damage ของเราด้วย มันสูง อาวุธนี้ไม่ต้องเลื่อนนะครับ รอมาทำพวกอาวุธนี้น่าจะคุ้มที่สุด ส่วนดาบนี้สามารถสะสมเศษไปได้เรื่อยๆ โควต้าในการหาเศษในแต่ละวันจะอยู่ที่ 435 เศษ พยายามใช้ให้ครบนะครับ พลังงานส้มยังไงก็เหลือนะฮะ มันจะไม่ได้แบบตรงสายก็จริง แต่อย่างน้อยอ่ะ มันจะมีโอกาสสุ่มแล้วก็สะสมไปได้เรื่อยๆ ถ้าคุณทำแบบสม่ำเสมอ ผมเชื่อว่าไม่ถึงเดือนครับ คุณก็สามารถหาอาวุธพวกนี้ได้ แล้วก็ถ้า drop ได้ก็ถือว่าโคตรโชคดีมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ อันนี้แค่ตัวละครเดียวเท่านั้นครับ ถ้าเพื่อนๆเล่นตัวละครรองด้วย เพื่อนๆสามารถโอนย้ายทองจากตัวละครรองมาให้เราได้เช่นเดียวกันครับ ผมก็จะทำการแยกพวกนี้ออกทั้งหมดปุ๊บ แล้วผมก็เปิดคลังนะครับ มันก็จะมีคำว่าคลังบัญชี กดทำการฝากทองได้เลยนะครับ นี่สมมติว่าผมเล่นเป็นตัวรองใช่ไหมผมก็กดฝากเข้าไปครับนี่เรียบร้อยครับ ตัวหลักผมก็สามารถดึง ซึ่งมันดึงได้หมดด้วยทุกคน ไม่ว่าจะเป็นทองล็อกหรือว่าทองใช้งาน ทำให้เรามีทองในการใช้งานเยอะที่สุด หรือว่าเพื่อนๆอยากจะ ขายนะครับ หาเพชรผมก็มีวิธีเหมือนกันก็คือขายของนั่นเองนะครับ ก็คืออุปกรณ์นะครับที่คุณเห็นว่าเอ้ยพี่แต่ละชิ้นมันอยู่ที่ประมาณ 20,000 ทองเนี่ย มันขายคุ้มเหรอ เท่าที่ผมลองขายมาทุกคน ผมขายได้เรื่อยๆนะครับ ถ้าคุณมีพวกนี้ม่วงๆเยอะ คุณขายไปเลยครับทุกคน คนเล่นเกมใหม่ๆเขาเข้ามาเนี่ยเขาก็จะซื้อมาให้ตัวละครรองใช้หรือว่าซื้อมาใช้งาน อย่างน้อยอ่ะขายแน่นอน ไปดูประวัติผมได้ครับ นี่ เห็นไหมปุ๊บเห็นไหม20,000 20,000 คือขายไปเถอะครับ ยังไงก็ขายได้ อันนี้คือแนะนำว่าให้ขายถ้าอันไหนมีราคาก็จะดีมากๆ แต่ถ้าไหนไม่มีราคาขายไปเลยครับ 20,000 ยังไงก็ออกแน่นอน อันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่สามารถฟาร์มได้ แล้วก็การฝากขาย แนะนำว่าขายทีละ 1M เป็นต้นไปครับ ก็ฝากขายได้เลย ผมก็จะฟาร์มขายแบบนี้เรื่อยๆครับ สังเกตไหมครับว่าเวลาผมขายได้อะผมจะมีเพชรไว้หมุนเวียนเยอะมากๆ นี่เห็นไหมก็จะหมุนไว้เยอะ เอาไว้สุ่มกาชาหรือว่าดองสะสมไว้ก่อนก็ได้ครับ เพื่อที่จะเตรียมเพชรไว้สำหรับการ collab One Punch Man ในวันที่ 26 ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันสามารถใช้เพชรในเกมได้หรือเปล่า ต้องใช้เป็นไอเทมอะไร หรือว่าจะต้องเติมเพิ่มเติมในส่วนนี้อีกนะครับ ซึ่งถ้าเป็นการเติมเพิ่มเติม ผมก็จะแนะนำเติมผ่านเว็บไซต์เบราว์เซอร์อันนี้เลยสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่อยากจะเติมผ่านเว็บเบราว์เซอร์นะครับผมจะทำการวางไว้ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อนๆกดเข้ามานะครับอันนี้จะเป็นเว็บเบราว์เซอร์ของทางตัวเกม Crystal of Atlan นะครับอันดับแรกครับเวลาเราเติมครับคุณจะต้องกรอกในส่วนของ ID ผู้เล่นนะครับเราสามารถกดไปที่โปรไฟล์ทางด้านซ้ายมือแล้วก็กดไปที่ชื่อของตัวละครเราได้เลย มันจะมี ID ครับหลังจากที่เราใส่ครับแล้วก็ตกลงมาดูว่า เซิร์ฟเวอร์ที่เราอยู่เนี่ยถูกไหมแล้วก็ใช่ชื่อตัวละครของเราหรือเปล่า ซึ่งวิธีการชำระเงินในส่วนนี้นะครับค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ เพราะว่าเราจะทำแบบ PayPal นะครับคือแบบสแกน QR code จ่ายได้เลย ซึ่งในส่วนนี้ครับมันก็จะมีแพ็คต่างๆ ภายในเกม แต่เราสามารถได้โบนัสในการเติมแต่ละครั้งด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบัตรเงินสดนะครับมาบัตรรายเดือนนะครับ 15 วัน 30 วันนะครับ แล้วก็แพ็คโปรโมชั่นอื่นๆ อีกเพียบเลยนะครับผมสนใจแพ็คไหนก็กดได้เลยหรือว่าคุณจะสุ่มหรือว่าคุณจะเติมแบบหลัก 30,000 กว่าบาทนะครับ เพื่อเอาโอปอแบบ 64,800 โอปอพร้อมกับของแถมอีกประมาณ 21,000 แถมอีก 3,000 นะครับ ไว้สำหรับการสุ่มกาชาถ้าตัวละคร collab เข้ามานะครับ ในส่วนนั้นก็สามารถเอาตรงนี้ครับเป็นอีกจุดหนึ่งในการเติมได้เช่นเดียวกันครับ เพราะว่าง่ายและก็สะดวกและรวดเร็วทันใจ ก็สามารถเติมผ่านเว็บเบราว์เซอร์ของทางตัวเกม Crystal of Atlan กันได้เลย โอเคครับเพื่อนก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการฟาร์มหาทองภายในตัวเกม Crystal of Atlan ในกรณีที่เพื่อนๆอยากได้วันละ 10M บวกๆครับคุณจะต้องเล่นหลายตัวละครและจะต้องขยันในการฟาร์ม แต่ถ้าใครไม่มีเวลาในการเล่น และมีเวลาเล่นแค่ 1 ตัวละครเท่านั้นครับคุณจะหาได้วันละประมาณ 2-3M โดยประมาณ สามารถหาได้ประมาณนี้ครับหลังจากที่ผมได้ลองทดสอบเล่นของตัวเอง แล้วก็ลองฟาร์มในแต่ละวันแล้วประมาณนี้กำลังดีครับและที่สำคัญเราสามารถนำทองไปขายได้อีกด้วย แล้วก็ได้เพชรมาหมุนเวียน สามารถฟาร์มเพชรเนี่ยได้มากกว่าวันละพันเพชรเลยนะครับถ้าขยันนะฮะถ้าเพื่อนๆชื่นชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ